เจาะตัวอย่างที่ 2 Captain America: Brave New World ตัวอย่างที่ 2 ของ Captain America: Brave New World นะครับเป็นตัวอย่างเต็มที่ปล่อยออกมาค่อนข้างจุใจเลยนะครับ2นาที37วินาทีมีหลายซีนที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราลองมาคุยกันว่าซีนไหนมันน่าสนใจและมันน่าจะอะไรยังไงกันบ้างแต่ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าตัวผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญมากผมก็เป็นเพียงคนชอบดูหนังธรรมดาธรรมดาเหมือนทุกคนนั่นแหละครับแต่ก็อยากจะมาทำคลิปเพื่อชวนทุกคนมาคุยกันว่าตัวอย่างใหม่มันน่าสนใจยังไงตัวอย่างใหม่เปิดมาที่ตัวละครของ ไอเซอา แบรดลีย์นะครับเป็นฉากที่ทำให้เราเห็นว่าหลังจากมีการก่อการร้ายของ ไอเซอา ก็คือการลอบทำร้ายประธานาธิบดีเนี่ยเราจะเห็นว่า ไอเซอา โดนควบคุมตัวแล้วกัปตันอเมริกาแซมก็มาเข้าพบตัวกับ ไอเซอา ครับแต่ว่าความน่าสนใจมันอยู่ที่แซมก็ถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้นจำได้ไหมแต่ถ้าทาง ไอเซอา ดูแปลกๆครับผมค่อนข้างมีความสงสัยว่าทำไมถ้า ไอเซอา จำไม่ได้ถ้า ไอเซอา โดนควบคุมทำไมเขาถึงไม่บอกแซมไปเลยว่าเขาโดนควบคุมเขาจำอะไรไม่ได้แต่ถ้าทาง ไอเซอา ดูแปลกๆครับดูกึ่งๆคือทำให้เราสงสัยมันมีทั้งความเป็นไปได้ที่จะโดนควบคุมและมีทั้งความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างที่จะต้องทำงานให้กับผู้ร้ายนะครับอาจจะโดนบีบบังคับโดนขู่เข็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับครอบครัวหรือเปล่าทางนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะว่าเขาไม่บอกแซมตรงๆว่าเขาเจออะไรมากันแน่เพียงแต่บอกว่าไม่ว่าสิ่งนี้คืออะไรแต่ให้แซมระวังตัวไว้นะครับซึ่งโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมเชื่อว่า ไอเซอา อาจจะไม่ได้โดนควบคุมครับแต่อาจจะต้องมีความจำเป็นที่น่าจะโดนข่มขู่อะไรบางอย่างเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกรณีนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับแต่โดยส่วนตัวของผมผมขอเชื่อไว้ก่อนว่า ไอเซอา อาจจะนะครับอาจจะไม่ได้โดนควบคุมแต่อาจจะต้องมีความจำเป็นต้องทำแบบนี้ครับถัดมาอยากชวนทุกคนมาดูฉากนี้ครับฉากที่แซมบินลงมาด้วยความเร็วนะครับแล้วก็ลงมาที่พื้นปึ้งฉากนี้เนี่ยให้เราเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับหนึ่งก็คือเป็นการยืนยันว่าเทคโนโลยีหน้ากากของแซมเนี่ยที่ใช้ตอนบินด้วยความเร็วเหนือเสียงเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นนาโนเทคนะครับก็คือรึบเก็บไปได้เลยไม่ได้ถอดออกมาเป็นหมวกนะครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันในฉากเดียวกันก็คือเราจะเห็นอีกความสามารถหนึ่งของชุดใหม่ของแซมนะครับว่าชุดมันสามารถเหมือนปล่อยพลังคลื่นกระแทกออกมาได้พรึบแบบนี้นะครับถ้าลองพิจารณากันดูดีๆแล้วเราเคยเห็นอะไรที่คล้ายๆแบบนี้มาก่อนแล้วครับเราเห็นเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยคล้ายๆกันเนี่ยจากชุดของ Black Panther ครับในชุดที่เป็นชุด Nanotech เราจะเห็นว่าชุดของ Black Panther สามารถกักเก็บพลังงานจนได้จากการที่เขาโดนเตะโดนต่อยนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาเป็นคลื่นกระแทกได้ผมคิดว่าเทคโนโลยีในชุดของแซมก็อาจจะคล้ายๆแบบนั้นครับเพราะว่าชุดของแซมถูกทำที่วากันดาเหมือนกันเลยคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่ชุดของแซมอาจจะไม่ได้กักเก็บพลังงานจนครับแต่อาจจะกักเก็บอีกอย่างหนึ่งก็คือคลื่น shock wave นะครับที่เรียกว่า Sonic Boom ซึ่ง Sonic Boom นะครับจะเป็นคลื่นที่เกิดขึ้นเวลาที่ บินด้วยความเร็วเหนือเสียงครับเวลาบินด้วยความเร็วเหนือเสียงเนี่ยจะเกิดคลื่นที่กระแทกออกมาแล้วก็เกิดเสียงจนเรียกว่า sonic boom ครับเป็นคลื่นเสียงที่มีพลังงานมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ชุดนี้ของแซมอาจจะกักเก็บ sonic boom ณขณะบินไว้ได้ด้วยครับแล้วก็สามารถเอามาปรับใช้ในการต่อสู้ได้อันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นแบบนั้นซึ่งถ้าในหนังจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ต้องขออภัยด้วยครับและไหนๆเราก็พูดถึงการต่อสู้ของแซมแล้วนะครับเราก็ขอพูดการต่อสู้ของแซมในฉากอื่นๆด้วยนะครับเราจะเห็นว่าแซมเนี่ยใช้โล่ได้คล่องขึ้นมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้ก็คือหนังของ Marvel ครับก่อนหน้านี้เราจะรู้สึกว่าฉากต่อสู้หรือการอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยเขาจะพยายามยึดตรรกะความเป็นจริงได้มากที่สุดนะครับคือแน่นอนว่าอะไรที่เกิดขึ้นในหนังมันเวอร์อยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วแต่อย่างไรก็ตามครับเขาจะพยายามยึดตรรกะความเป็นจริงมาอธิบายให้ได้มากที่สุดแต่หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างนี้ของ Captain America: Brave New World เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างละทิ้งตรรกะที่จะอธิบายด้วยความเป็นจริงให้ได้มากที่สุดละทิ้งไปเยอะเลยครับเราจะเห็นว่าแซมใช้โล่ปาใส่ขีปนาวุธแล้วโล่ก็ไม่กระเด็นด้วยโล่สามารถจะปลิวไปโดนขีปนาวุธอันอื่นๆได้อีกนะครับยังล่อนไปต่อได้อีกซึ่งในส่วนของโล่ก็อาจจะไม่ได้แปลกมากครับเพราะว่าความสามารถของโล่เนี่ยมันจะเหมือนว่าถูกอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆถ้าจำกันได้โล่ตอนถูกถือด้วยสตีฟโรเจอร์แรกๆเนี่ยเวลาโล่ถูกยิงด้วยกระสุนปืนครับโล่จะสามารถสลายแรงปะทะได้ 100% ก็คือยิงมาปุ๊บแล้วกระสุนก็จะร่วงอยู่ที่ข้างล่างเลยนะครับก็คือจะไม่กระเด็นออกไปแต่พอถัดมาครับในกัปตันอเมริกา Winter Soldier เราจะเห็นว่าในตอนที่โล่ถูกยิงด้วยกระสุนปืนแกตลิงครับโล่สามารถใช้แบบว่าสะท้อนกระสุนกลับไปหาผู้ร้ายได้ด้วยเป้ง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 ซึ่งก็มีความขัดกันจากภาคแรกแต่ก็เข้าใจได้ครับเพื่อให้หนังมันสนุกขึ้นนะครับเขาก็ไม่ได้อธิบายอะไรตรงนี้ก็ปล่อยให้มันเป็นฉากแอคชั่นมันๆไปเลยแล้วก็ถัดมาครับเราก็จะเห็นว่าโล่นี้มันทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะปาออกไปได้ไกลขึ้นนะครับปาออกไปกระทบได้หลายชิ่งมากขึ้นซึ่งล่าสุดใน Captain America: Brave New World ก็อาจจะทรงพลานุภาพมากขึ้นไปอีกนะครับสามารถปาไปกระทบขีปนาวุธแล้วก็ไม่กระเด็นยังปาแล้วก็ร่อนไปได้ต่อกระทบได้อีกหลายอันนะครับก็โอเคถือว่าเป็นความเพิ่มความสนุกสนานให้ภาพยนตร์แล้วกันนะครับอันนี้เข้าใจได้แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้ในการต่อสู้ของแซมก็คือความสามารถของปีกที่น่าจะสร้างด้วยไวเบรเนียมครับเราจะเห็นว่าปีกนี้เนี่ยแข็งแรงมากๆนอกจากโล่ที่สามารถเอามาบังขีปนาวุธแล้วแซมเองก็ใช้ปีกมาช่วยบังขีปนาวุธด้วยเช่นกันครับรวมถึงอีกฉากหนึ่งครับที่เราจะเห็นว่ากัปตันอเมริกาแซมเนี่ยปะทะกับเรดฮักเราจะเห็นว่าฮักปารถใส่มาแล้วแซมสามารถใช้ปีกตัดรถได้เลยนะครับคือตัดครึ่งได้เลยนะครับปีกทรงพลังมากแล้วฉากนี้มันก็เหมือนเป็นการบอกกับคนดูไกลๆนะครับว่าเราจะลดความเรียวลงนะครับแล้วก็เพิ่มความสะใจมากขึ้นไม่ต้องไปอิงตรรกะความเป็นจริงมากแล้วนะครับใส่ความมันไปเต็มที่เลย คือเป็นการบอกกับคนดูไปเลยนะครับว่าเราจะมาในแนวทางนี้นะเราจะใส่บู๊เต็มที่นะครับจะได้ไม่ต้องไปเถียงกันในหนังว่าเฮ้ยแรงคนมันสามารถรับแรงปะทะที่ปีกไปตัดรถแบบนั้นได้ยังไงอะไรยังไงคือช่างมันนะครับอันนี้ช่างมันเขาเลือกแนวทางนี้แล้วนะครับก็เป็นการเพิ่มความสามารถให้ตัวละครด้วยครับก็ต้องมี option เสริมนู่นนี่นั่นมาเพื่อให้มีความแตกต่างจากกัปตันอเมริกาคนเดิมนะครับรวมถึงตัวแซมเองไม่ได้เป็น super soldier แบบสตีฟด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มความสามารถให้ชุดแล้วก็เพิ่มความสามารถให้โล่เพราะฉะนั้นหากไปยึดติดกับตรรกะความเป็นจริงจะต้องอธิบายด้วยตรรกะความเป็นจริงมากจนเกินไปครับตัวละครนี้ก็อาจจะเป็นตัวละครที่มันอาจจะดูธรรมดามากจนเกินไปอาจจะรับมือกับตัวร้ายเก่งๆไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องอาจจะละทิ้งความเป็นจริงไปบ้างนะครับละทิ้งความ real ออกบ้างเพื่อให้หนังสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจริงๆก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องนี้นะครับ Marvel มีการค่อยๆปรับเรื่องนี้มาสักพักแล้วแหละนะครับถ้าสังเกตหนังเรื่องหลังๆของ Marvel จะค่อนข้างละทิ้งตรรกะความเป็นจริงไปเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับถัดมาครับสิ่งที่น่าสนใจที่อยู่ในตัวอย่างก็คือฟอลคอนคนใหม่ครับคู่หูของกัปตันแซมฟอลคอนคนใหม่ก็คือตัวละครที่เคยโผล่มาในซีรีส์ Falcon and the Winter Soldier มาแล้วนะครับคือในตอนนั้นเนี่ยเขาจะโผล่มาในฐานะนายทหารที่ชื่อว่าทอเรสแล้วก็เป็นคนที่ชื่นชมชื่นชอบตัวของแซมมากๆนะครับในตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเขากลายมาเป็นฟอลคอนคนใหม่แล้วก็ธีมของชุดเราจะได้เห็นรายละเอียดมากขึ้นในตัวอย่างนี้นะครับแม้จะได้เห็นแต่ข้างหลังก็ตามแต่เราก็จะได้เห็นรายละเอียดนะครับว่าชุดของตัวฟอลคอนคนใหม่เนี่ยนอกจากจะมาในชุดสีเขียวแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าฟอลคอนคนใหม่เองก็มี Red Wing เหมือนกันนะครับไม่ใช่มีแค่แซมเท่านั้นที่มี Red Wing และอีกหนึ่งความสนใจของตัวอย่างนี้นะครับเกี่ยวกับตัวละครฟอลคอนคนใหม่เนี่ยในตัวอย่างมีความพยายามตัดให้เราดูว่าเอ๊ะเหมือนตัวละครฟอลคอนคนใหม่จะไม่รอดหรือเปล่านะครับเพราะเราจะเห็นว่ามีฉากที่ฟอลคอนคนใหม่โดนยิงแล้วก็ร่วงลงมาแล้วฉากก็ตัดไปที่ฉากงานศพครับซึ่งตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้ทั้งที่มันอาจจะจริงแล้วก็อาจจะตัดหลอกเรานะครับอันแรกผมขอวิเคราะห์ในแนวทางที่ถ้าจะเชื่อเขาก่อนถ้าจะเชื่อว่างานศพนี้เป็นงานศพของตอเรสเป็นงานศพของฟอลคอนคนใหม่ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะเราจะเห็นว่าในฉากงานศพนี้ตอเรสไม่ได้ยืนอยู่คู่กับกัปตันอเมริกานะครับรวมถึงว่าในบางฉากที่มีการต่อสู้กันเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นตอเรสเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฉากที่แซมกำลังปะทะกับเรดฮักครับเราจะเห็นว่าที่หลังของแซมเนี่ยมีเรดวิงอยู่2ตัวซึ่งมันจะมีเรดวิงอยู่ตัวหนึ่งครับที่มันดันไปคล้ายกับเรดวิงที่แปะอยู่ที่หลังของฟอลคอนคนใหม่นะครับอันนี้ต้องสังเกตนิดนึงนะครับลองเอามาเทียบกันดูมันดันมีลายเหมือนกันครับเราจะเห็นว่าเรดวิงทั้ง2ตัวลายไม่เหมือนกันนะแต่มีตัวหนึ่งเนี่ยที่ดันลายเหมือนตัวที่อยู่เคยอยู่กับตอเรสเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่มาเวลอาจจะไม่ได้หลอกเรา เขาอาจจะกล้าฆ่าตัวละครนี้จริงๆนะครับแต่ว่านะครับแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นล่ะถ้างานศพนี้เนี่ยมันไม่ใช่งานศพที่ฟอลคอนคนใหม่ตายจริงๆงานศพนี้จะเป็นงานศพใครได้บ้างเดี๋ยวเราลองมาคิดกันเล่นๆครับหนึ่งในกรณีที่1ผมคิดว่าก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่มันเป็นงานศพของฟอลคอนคนใหม่แต่ว่าไม่ได้ตายจริงๆเป็นการทำเพื่อตบตาแล้วส่งฟอลคอนคนใหม่ไปทำภารกิจลับอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ2ก็คือเราจะเห็นว่าประธานาธิบดีรอสเนี่ยกลายร่างเป็นเรดฮักใช่ไหมครับแต่คนทั่วไปอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับว่านายพลรอสกลายเป็นเรดฮักฉากนั้นเราอาจจะเห็นนายพลรอสออกมาแล้วก็หนีไปในฐานะของเรดฮักแล้วคนทั่วไปก็รับรู้ว่าประธานาธิบดีหายตัวไปหรืออาจจะถูกฆ่าตายด้วยเรดฮักนะครับคนทั่วไปอาจจะรับรู้แบบนี้ครับแล้วรอสก็อาจจะหายตัวไปทำให้คนคิดว่าตายไปแล้วแล้วก็มีการจัดงานศพขึ้นมาโดยที่งานศพนี้อาจจะจัดขึ้นเพราะว่าไม่รู้ว่ารอสหายไปไหนจริงๆหรือไม่ก็อาจจะเป็นงานศพเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจไม่ให้คนรู้ว่ารอสกลายเป็นฮักนั่นเองครับหรือว่าก็อีกหนึ่งความเป็นไปได้ก็คืองานศพนี้อาจจะเป็นงานศพลูกสาวของนายพลรอสนะครับลูกสาวของนายพลรอสก็คือเบ็ตตี้ครับคนรักเก่าของบรูซแบนเนอร์นะครับซึ่งเป็นไปได้ไหมผมก็ว่าเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามีการยืนยันว่าตัวละครเบ็ตตี้จะกลับมาในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแต่ว่ามีบทบาทมากน้อยขนาดไหนเราก็ยังไม่รู้รวมถึง2ตัวอย่างที่ผ่านมาเราก็ยังไม่เห็นเบ็ตตี้นะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่เบ็ตตี้อาจจะต้องตายในเรื่องนี้เพื่อเป็นปมอะไรบางอย่างแต่ถ้าเบ็ตตี้ตายในเรื่องนี้เนี่ยมันจะเล่าลำบากครับว่าถ้าเบ็ตตี้ถึงกับตายเลยแล้วทำไมแบนเนอร์ถึงไม่โผล่มาในเส้นเรื่องนี้เพราะว่าเขารักกันมากนะครับถ้าใครเคยจำ Incredible Hulk ในภาคแรกได้อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็คือถ้างานศพนี้เป็นงานศพของ ICR Bradley จะเป็นไปได้ไหมเขาอาจจะมีความจำใจต้องทำภารกิจอะไรบางอย่างในการลอบสังหารประธานาธิบดีพอทำเสร็จแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นผลกระทบกับคนอื่นๆเขาก็เลยปลิดชีพตัวเองนะครับแนวทางนี้ก็มีความเป็นไปได้ครับแต่ก็อาจจะเกิดคำถามว่าเฮ้ยงานศพนี้มันแลดูเหมือนเป็นงานศพเจ้าหน้าที่ของรัฐเพราะว่ามีการไว้อาลัยมีการยิงสลุดด้วยนะครับแต่ผมว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ที่อาจจะเป็น ICR Bradley นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะถูกจับในฐานะผู้ต้องหาไปแล้วเนี่ยแต่ประวัติก่อนหน้านี้ในประวัติทางการทหารที่เขาเคยทำความดีความชอบให้กองทัพที่เขาเคยถูกลบประวัตินี้ไปนะครับแต่ว่าในซีรีส์ Falcon and Winter Soldier เนี่ยเราจะเห็นว่าด้วยความช่วยเหลือของแซมประวัติของ ICR Bradley ถูกหยิบยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ถูกเชิดชูไว้ในพิพิธภัณฑ์เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ครับว่าแม้ว่า ICR จะถูกจับเป็นผู้ต้องหาในการลอบทำร้ายร่างกายของประธานาธิบดีแต่ว่าเวลาตายไปแล้วก็ยังได้รับเกียรติในฐานะของผู้เป็นฮีโร่สงครามนะครับอันนี้ผมก็เลยไม่ตัดความเป็นไปได้ตรงนี้แล้วกันนะครับเรามาดูฉากถัดมาที่น่าสนใจดีกว่าครับถัดมานะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างในตัวอย่างนี้ก็คือตัวละครของเธอคนนี้ครับตัวละครที่รับบทโดยนักแสดงอิสราเอลที่ชื่อว่าไซราแฮสรับบทเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลนะครับซึ่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่ระดับสูงธรรมดานะครับจากที่เราเห็นในฉากต่อสู้ของเธอเราจะเห็นว่าคุ้นๆไหมครับว่าเหมือนใคร ใช่ครับ เธอเป็นอดีต Black Widow ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าตาม comic แล้วประวัติของเธอไม่ใช่แบบนี้นะครับ ตาม comic เธอก็คือสายลับของอิสราเอลนะครับ เป็นสายลับที่มีความเป็นไม้เบื่อไม้เมากับชาวอาหรับ แล้วก็มีสมญาที่ชื่อว่าซาบรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนแรกที่มีเปิดตัวตัวละครนี้ในปี 2022 ตอนนั้นมีดราม่าเยอะมากนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้มีความสุ่มเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งอะไรบางอย่างแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครอิสราเอลแล้วก็มีทัศนคติที่ไม่ดีต่อชาวอาหรับด้วยในขณะที่ณตอนนั้นก็อิสราเอลกับฮามาสกำลังหึ่มๆกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนแรกครับที่มีการประกาศตัวละครนี้ออกมา มีการประกาศจากแฟนๆ มีการรณรงค์จากแฟนๆว่าให้คว่ำบาตรภาพยนตร์เรื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่ามีตัวละครนี้โผล่มา แต่ว่ามันก็หลังจากนั้นไม่นานครับมาเวลเขาก็ประกาศเองนะครับว่าประวัติของตัวละครนี้ที่จะถูกนำมาหยิบใช้ในหนังจะไม่ได้เป็นแบบตาม comic แต่เขาจะเขียนเรื่องราวมาใหม่ให้ตัวละครนี้เนี่ยเป็นอดีต Black Widow นะครับสายลับ Black Widow แบบเดียวกับนาตาชาโรมานอฟนั่นแหละ แต่ปัจจุบันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงให้กับรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเห็นตัวละครนี้ต่อสู้นะครับแล้วอาจจะมีแวบๆที่เรานึกถึงนาตาชาโรมานอฟเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับเพราะว่าพวกเธอเป็นอดีต Black Widow เหมือนกันนั่นเองครับแล้วก็ถ้าไม่ตัดความเป็นไปได้งานศพเมื่อกี้ก็อาจจะเป็นงานศพเธอก็ได้เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างว่าเธอเป็นคนที่รับใช้ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีรอสเลยเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเธอได้เหมือนกันนะครับสำหรับงานเมื่อกี้ไม่ตัดความเป็นไปได้ละกันนะครับถัดมาครับเรามาดูอย่างอื่นกันบ้างและสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้สิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตัวของนายพลรอสที่จะกลายเป็น Red Hulk นั่นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้มีคำถามเยอะพอสมควรนะครับว่าตัวของ Red Hulk จะมีพลังเหมือนใน comic หรือเปล่าหรือว่าจะโดนตัดพลังแบบใน comic ออกไปก็คืออาจจะเป็นแค่ฮักอีกคนหนึ่งที่เป็นสีแดงเฉยๆนะครับแต่ว่าในตัวอย่างยืนยันแล้วว่าฮักตัวนี้จะมีพลังคล้ายๆกับใน comic ครับก็คือนอกจากจะมีสีที่แตกต่างจากฮักคนเก่าแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างออกไปของ Red Hulk ก็คือเวลาที่เขาแปลงร่างเป็น Red Hulk Red Hulk สามารถจะปลดปล่อยพลังความร้อนออกมาได้แล้วรู้สึกว่าเมื่อเขายิ่งโกรธก็จะยิ่งร้อนนะครับรู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็สิ่งนี้ก็ทำให้ Red Hulk เนี่ยดูเหมือนจะรับมือยากกว่าฮักตัวปกติซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าตัวแซมจะถูกอัปเกรดจากชุดจากความสามารถต่างๆขึ้นมาเยอะแล้วก็ยังยากที่จะรับมือได้อยู่ดีครับเดี๋ยวเราลองมาคาดเดากันครับว่าตัวของแซมจะสามารถรับมือกับ Red Hulk ได้ยังไงแนวทางแรกครับถ้าเขาต้องการให้ตัวของแซมเองสามารถรับมือกับ Red Hulk ได้แบบตรงๆนะครับความสามารถของชุดที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่นี้ครับความสามารถของชุดอาจจะมีมากกว่านั้นก็คือชุดอาจจะมีความสามารถเป็น power suit ที่เพิ่มพละกำลังให้กับคนสวมใส่ได้ด้วยรวมถึงปีกที่ทำจากไวเบรเนียมอาจจะมีความแข็งแรงมากพอในการสร้างบาดแผลให้กับ Red Hulk ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยเชื่อในแนวทางนี้นะมันจะแลดูเวอร์ไปหน่อย 2 ก็คือแซมอาจจะใช้วิธีการหลอกล่อนะครับอาจจะสู้ปะทะกับ Red Hulk ไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะมีการนำแก๊สหรือนำวัคซีนอะไรมารม Red Hulk ให้กลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับหรือไม่ก็ รับมือกันไปสักพักหนึ่งพอคนเริ่มมามุงดูเยอะๆเรดฮักก็จะหลบหนีไปโดยที่คนไม่รู้ว่านายพลรอสหายไปไหนอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับและแนวทางสุดท้ายที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันก็คือคลาสสิกในแบบที่ใช้จัดการกับฮักตัวเก่านะครับในแบบที่ใช้จัดการกับบรูซแบนเนอร์นั่นแหละก็คือต้องเอาคนที่นายพลรอสรักมาเกลี้ยกล่อมนั่นเองครับซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเบ็ตตี้ที่เราไม่เห็นกันเลยในตัวอย่างนี้นะครับอาจจะโผล่มาช่วยเกลี้ยกล่อมเรดฮักทำให้ฮักใจเย็นลงแล้วก็ได้สติขึ้นมาก็ได้นะครับเป็นแนวทางแบบเดียวกับที่เคยใช้ใน Incredible Hulk ภาคเก่าๆนั่นเองครับและนี่ก็คือสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าสนใจทั้งหมดที่เรารวบรวมมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับชอบไม่ชอบยังไงเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับส่วนในส่วนอื่นๆที่เรายังไม่พูดถึงเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ายังไม่มีข้อมูลมากพอครับเราเพียงแต่อาจจะพอคาดเดาได้ครับว่าตัวร้ายที่รับบทโดยจิอันคาโลเอสโปซิโตเนี่ยน่าจะเป็นคล้ายๆกลุ่มคนร้ายที่เป็นทหารรับจ้างที่ทำงานรับจ้างให้กับ The Leader นะครับซึ่ง The Leader ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการกลายร่างของ Red Hulk อีกทีหนึ่งนะครับหากดูจากช็อตนี้แต่ในส่วนอื่นเราก็ยังไม่ค่อยแน่ใจครับเพราะฉะนั้นในตัวอย่างนี้เราขอวิเคราะห์พูดคุยไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับและถ้าใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ของเรานะครับคอนเทนต์นี้ของเรามีชื่อว่าหนังทอด PODCAST PODCAST สั้นๆที่จะมาถ่ายทอดเรื่องราวของหนังให้ทุกคนได้ฟังกันในช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า The Tehcarus และสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ